มันเดินเออ เข้าป่า
วันนี้พาคุณยายกับคุณยายสมบูรณ์กับน้องสมพรนะคะ เข้าป่านะคะ กลางวันที่บ้านแดดร้อนนะคะ เราก็เลยเอามาเข้าป่านะคะ ทั้งสองเชือกนะคะ เดินเข้าป่าด้วยกันนะคะ ไปหากินใบไม้นะคะ ตามป่านะคะ สมพรนำหน้าเลยนะคะ สมพร คุณยายสมบูรณ์ตามหลังไปนะคะก็ ตอนกลางวันหลบอยู่ในป่านะคะ ตอนเย็นช่วงบ่ายก็เอาออกมาที่บ้านนะคะ